สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีกะ ไปหลังจากที่ไปซื้อของกินมาแล้วได้ลงคลิปเนาะตอนไปซื้อของกินนะเพราะมันก็ไปร้านเดียร้านเดิมตะวานนั่นแหละก็เลยหลงเดี๋ยวคนจะเบื่อ อันนี้สมศรีไปซื้อของกินมาแล้วสมศรีมาทอดข้าวกุ้งมโนราสมศรีซื้อมาตะวันค่ำเนาะ ซื้อไปฝากเอิ้นทอดไปฝากแม่ใหญ่ วันนี้เออคุณสามีไปให้วันเนี้ยสมศรีบ่าง ก็ทอด แล้วก็จะแยกกิน ก็ทอดไปให้ละออนกินตัวละออนชอบกินอันเนี้ยมันจะมีรสเผ็ดๆมันลำนี่แหละเนาะข้าวเกรียบกุ้งมโนราเนี่ย สมศรีก็ว่ามันลำดีมันเมินไหนญาเตี่ยไอ้เตอะ อย่างสมศรีอยากกินสมศรีก็มันเมินไหนสมศรีอยากให้เตรียมที่ว่าอยากตั้งวันน่ะ อันนี้สมศรีก็จะมาแกงเขียวหวาน ใส่พริกไปผัดแล้วก็ใส่กะทิเลย เอาไปแบบเร็วๆเลยเนาะเดี๋ยวคนจะไก่ <laughs> สไตล์สมศรีนี่แหละ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเจ้าสูตรไฟสูตรมันเด้อของกินลำอยู่ที่คนมักสมศรีว่าน่ะ สมศรีก็ใส่ไก่ลงไปใส่กะทิลงไปใส่พริกแกงลงไปสมศรีจะใส่พริกแกงน้อยเดียวเพราะว่า ละอ่อนกินเผ็ดอันนี้สมศรีใส่นอนะสมศรีใส่มันฝรั่งแตน ใส่มันฝรั่งแตนเอาเนาะ มันฝรั่งก็หั่นฝอยอย่างสมศรีผัดวันนั้นนั่นแหละอืม ลองดูเสร็จแล้วพริกมันสีงามสมศรีก็เลยเอาน้ำมัน พริกที่ผัดน้ำมันเนี่ยเอาแต่น้ำมันมันน่ะโรยแล้วก็ใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่รสดีแล้วแต่ความชอบของคนใส่พริก เสร็จเรียบร้อย แต่อีละเจ้ากินได้ก็กินกินได้ก็ต้องกินย่างให้แล้ว <laughs> อันนี้เจ้าใส่กล่องไปให้เดี๋ยวสามีเอาไปให้เขา อยากกินให้เขาเสร็จแล้วสมศรีก็จะมาตัดขนหมาต่อ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วตัดไปตัว แล้วตัวนี้ต้องตัดวันนี้แหละอยู่ไม่ได้ละน้ำก็ต้องอาบวันนี้แหละ ขนมันยาวละ แดดเริ่มออกละอันแอมยางฝนก็จะฝนจะตก ขนมันยาวแล้วมันมันมันเปลี่ยน แล้วก็ต้องอาบน้ำให้มันนี่แหละภารกิจภารกิจสมศรีวันอาทิตย์ วันหยุดมันได้หยุด <laughs> มันก็ดีนะมันมีอย่างเงี้ยดีมันง่อมเหงาดิ <laughs> ก้มก้มก้มไปอีหมาตัวเนี้ย อันนี้ <laughs> แอนฉัน พอมัน นอนหน้าตาเสยเลย มาเร็วเร็วลูกมา เร็วแม่แขนแล้วจะตายเนี่ย มึงคิดว่ากูมันแกกูขี้ขลาดจะตายแอนสัน แดดก็สองหน้ามาลูกมาแดดออกแล้วเร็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 ว
Mm?
ไหน
He also did because he also scared.
I know, but already
Come on, stand up.
just stand up. Yes.
Yes. Be good boy, Ansel.
หมาตัวนี้มันลึก ต้องคือปอมันจ่วย มันเป็นลูกปอ แล้วคุณสามีมันจ่วยมันแล้ววันเนี้ย มันต้องเมื่อสมศรีมันจะตัดกำเดียวน่ะ มันจะไม่ตัดครับแล้วหรอก มันจะวิ่งหนีสปาสเปดหมาตัวเนี้ย มันเป็นลูกสามี <laughs> มันมาอยู่ก่อนสมศรีนะเนี่ยหมาตัวเนี้ย มาอยู่ได้เก้าปีแปดปีเก้าปีละอืมสมศรีกำลังมาอยู่ได้หกปีไป แปดปีมาอยู่อะสมศรีอยู่ได้ หกปีไปอืม ลูกปอ นี่อย่างทำได้เลยนะหมาตัวนี้ <laughs> แต่มันกว่าคุณสามี แต่คุณสามีปกติมันได้ ขี้แคะบัดเนี่ย แต่ก่อนเป็นซึมเศร้านั่นสมศรีต้องจ่วยแกยาคนเดียวแกหมดอะ วันนี้หายจากซึมเศร้าไม่ได้กินยาแล้วสมศรีต้องยาหมดทุกอย่างแกยามได้ Not, not, not leave him go นะ He run away.
You take tail also.
I I have to go shower. Already cut yesterday.
Okay. Careful.
Everything gone.
You take him shower, I take this hair away, okay?
เออ.